สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูตู้นะครับ พามาชมนะครับ อันนี้ครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ อันนี้ผมจะใส่ดอกเลยนะครับ นี่ครับ ดอกสองนิ้วครับ ประมาณนี้ อันนี้จะทำเป็นสีนะครับ ดอกสองนิ้ว ดอกสองนิ้ว ตัว ทำสี่ใบนะครับ นี่ ชุดนี้ขายนะครับ ใครสนใจทักเฟซมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใบสำเร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ งานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า งานมือทำ ก็จะประมาณนี้ ส่วนสามใบยังไม่ได้ใส่ กรอบนะครับ บักกีตู้ลำโพง สายลำโพงไว้เรียบร้อย จะก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเรามี power จิ๋วที่เปิด ได้แบบแรงๆนะครับ มันจะดีไหมครับ เบสจะออกดี แต่ผมใช้ ลำโพงบลูทูธครับ มันก็เลยเสียงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ เบสนี่ครับ ลำโพงบลูทูธ เราก็ทำเป็นแหลกใส่นะครับ ใส่สองอันเฉยๆนะครับ แต่เวลาเปิดเปิดแค่ แผงเดียวนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันรับสัญญาณนะไม่ค่อยดี สัญญาณเข้า สัญญาณเข้าแบบว่าเราร่วม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ร่วมกัน มันไม่ค่อยดี ถ้าเราเปิดใส่บลูทูธเลยมันดี เสียงมันดีครับ เสียงมันดังดี ตัวนี้มันจะเปิดได้ข้างเดียวนะครับ มันจะมีรุ่น สองข้างกับข้างเดียวนะครับ อันนี้ ข้างเดียวครับ รุ่นนี้ ก็จะประมาณนี้ เปิด สี่ห้าตู้ก็ใช้แค่แผงเดียวนะครับ เสียงดังดีนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไหม้ไหม ผมเปิดว่ามันไม่เคยไหม้นะครับ ผมลองแล้ว เปิดดังๆนานๆนะ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามัน ถ้าผมประกอบเสร็จว่างๆเดี๋ยวผมจะ ลองเสียงให้ฟังนะครับ สี่ใบ เสียงตู้แผ่นดินไหวสี่ใบ แล้วก็ ใส่ตู้ พี เอส ด้วยครับ อีกสองตู้นี่ครับ ตู้ พี เอส นี่คือตู้ พี เอส นะครับ พี เอส สิว อันนี้เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม นี่ครับ มีตู้เปล่า บี วี อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจ ตู้เปล่า บี วี ตู้เปล่า บี วี จะเป็นดอก สองนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ ใส่ดอกแล้ว แต่ว่าตู้เปล่าผมมีอยู่ ห้าหกตู้ครับ ตู้เปล่า อันนี้ก็เสียงดีนะครับ เสียงกล้องดี เดี๋ยวว่างๆจะทำตู้โทโบให้ดูนะครับ ช่วงนี้ ทำงาน โอเยอะ เลิกสองโมงทุกวันเลย เข้ากะนะครับช่วงนี้ นี่ครับตู้ อันนี้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเวลาประกอบ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ